สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะกับอาจารย์เจี๊ยบหรือว่าแอดเจ้าของช่องถุงทองพารวยหรือว่าถุงทอง Channel วันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับตัวเลขและแนวทางรัฐบาลไทยนะคะรัฐบาลไทยคลิปนี้จะเป็นตัวเลขวันที่ สิบหก กันยายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะตัวเลขรัฐบาลไทยก็คือเลขบนและเลขล่างแยกออกมานะคะเข้าดีเช่นกันบางทีสามตัวแตกแอดได้ตัวเลขมาก็อยากเอามาฝากทุกๆท่านบางท่านอาจจะไม่เห็นที่อื่นก็อาจจะมาเห็นที่นี่นะคะยังไงติดตามรอในคลิปนี้เลยอย่าลืมนะคะเข้ามาก็มีคำเตือนคลิปวิดีโอนี้ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงเสี่ยงสูงเสี่ยงเสมอเมื่อลงทุนพิจารณาทุกตัวเลขแอดก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะคะนำตัวเลขและแนวทางมาฝากทุกๆท่านเลยชอบก็ติดไว้ได้เลยไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะเอามาดูเลขด่วนสองชุดนะคะคลิปนี้จะลงให้สองชุดเลยนะคะเลขด่วน ชุดแรกเลขด่วนวันที่สิบหกสิงหาคมปีหกแปดเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งให้ไว้แปดหกห้า แปดหกห้าบนแล้วก็หกสามล่างเข้าทั้งบนทั้งล่างสามตัวแตกและสองตัวแตกเลยนะคะปังมากๆเลยแล้วก็มาดูของงวดที่ผ่านมานะคะวันที่หนึ่งกันยายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนะคะของวันที่หนึ่งกันยายนเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งมาที่สามห้าหกเลขด่วนนะคะสามห้าหกล่าง บนสามห้าหกเข้าตรงตรงเลยนะคะชุดเดียวหางเดียวส่วนล่างเลขท้ายสามหนึ่ง สามหนึ่งก็เข้าตรงตรงเลยนะคะโดยที่ไม่ต้องกลับสองงวดแตกซ้อนทั้งบนทั้งล่างเชื่อหรือไม่เชื่อหรือไม่ก็ไปลองลุ้นกันดูเพราะว่าตัวเลขไม่ต้องรอไม่ต้องรอให้ไว้เลยนะคะตัวเลขไม่ต้องรอให้ไว้เลยมาดูของวันที่สิบหกกันยายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลขด่วน เลขด่วนเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งให้ไว้ที่สี่เก้าสอง สี่เก้าสองเลขท้ายสองตัวล่าง บนสี่เก้าสองล่างเจ็ดแปด เจ็ดแปดเม็ดเดียวหางเดียวเขาเรียกว่าบนก็หางเดียวล่างก็หางเดียวแตกมาแล้วสองงวดซ้อนติดไว้สักหน่อยก็ยังดีอย่าลืมกลับนะคะถ้าสามตัวก็สี่เก้า สี่สอง เก้าสอง เก้าอย่าลืมกลับหัวไว้ด้วยเขาเรียกว่ากลับหัวไว้สักหน่อยก็ยังดีสี่หกสอง สี่หก สี่สอง หกสองแบบนี้นะคะล่างเน้นไปที่เจ็ดแปดแต่แอดก็อยากให้เอ่อเขาเรียกว่าบนล่างไปกลับติดไว้นะคะเผื่อว่ากลับตัวแบบนั้นก็ไม่แน่นะคะสี่หกสองหรือสี่เก้าสองแบบนี้เอามาตามต่อชุดแดง ตามต่อชุดแดงชุดส้มนะคะตามต่อ สามตัวนะคะสามตัวบนสามตัวบนนะคะให้ไว้ ห้าเจ็ดเก้า ห้าเจ็ดเก้าชุดแดงเคยถูกกันสามตัวมาแล้วนะคะสองตัวก็ตัดออกมาห้าเจ็ด ห้าเก้า เจ็ดเก้า ห้าเจ็ด ห้าเก้า เจ็ดเก้าได้ตัวเลขไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะลุ้นไว้ก็ไม่แน่นะคะตัวเลขออกมาเราจะได้ไม่ต้องเสียใจหรือเสียดายนะคะเอามาดูรามาดูรัฐบาลล่างมาดูล่างนะคะชุดสีส้มหรือสีแดงเขาเรียกส้มหรือแดงไปลุ้นดูเอานะคะรัฐบาลล่างวันที่สิบหกเดือนกันยายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะยังไงก็กราบขอบพระคุณเจ้าของตัวเลขมากๆเลยที่เมตตาตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากพวกเราทุกๆท่านนะคะให้ไว้ที่ แปดสี่ สี่แปด แปดสี่และสี่แปด แปดสี่และสี่แปดก็คือตัวเดียวกันกลับไปกลับมาเท่านั้นเองอย่าลืมนะคะแปดสี่สี่แปดชนกับตัวเลขปู่ธุดงค์ร้อยเอ็ดปู่ธุดงค์ร้อยเอ็ดเม็ดเดียวหางเดียวคือสี่แปดนะคะเลขชนกันติดไว้นะคะชอบก็ลองติดไว้ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านแอดเอามาฝากทุกชุดนะคะที่คิดว่าทุกท่านอยากได้หรือว่ารอนะคะคลิปนี้แอดก็ต้องลาไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆปังๆกับตัวเลขที่แอดลงให้นะคะขอให้ได้ปลดหนี้ทุกๆคนเลยยังไงติดตามรอชุดถัดไปนะคะแอดจะเอามาลงให้คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ